สวัสดีครับ ต่อกันข้อที่ สี่สิบสอง นะครับ ข้อที่ สี่สิบสอง โจทย์บอกว่าเมื่อเติมโพแทสเซียมคาร์บอเนตนะครับ สามจุดสี่ห้า กรัม ลงในสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์เข้มข้นนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์ปริมาตร หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แล้วปรับปริมาตรสารละลายให้กลายเป็น ห้าร้อย มิลลิลิตร สารละลายที่ได้มีความเข้มข้นของโพแทสเซียมไอออนกี่โมลาร์กันแน่นะครับ ถามโมลาร์ของโพแทสเซียมไอออน ก็ถ้าคุณจะหาโมลาร์ของโพแทสเซียมไอออน คุณก็ต้องไปเอาโมลของโพแทสเซียมไอออนทั้งหมดมาให้ได้ก่อน แล้วก็หารด้วยปริมาตรสารละลายเป็น ดี เอ็ม กำลังสามก็จบใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้หน้าที่ของผมคือ ผมต้องไปหาโมลของโพแทสเซียมไอออนมาให้ได้ ซึ่งผมจะไปเอามาจากไหน นี่ไงครับ โจทย์บอกมาแล้วว่าใส่โพแทสเซียมคาร์บอเนตลงไป สามจุดสี่ห้า กรัม ผมก็ตั้ง cofactor เลยว่า ตอนนี้เรามีโพแทสเซียมคาร์บอเนต สามจุดสี่ห้า กรัม นี่คือกรัมของโพแทสเซียมคาร์บอเนต เค สอง ซี โอ สาม นะครับ อันนี้ผมเขียนละเอียดให้ดูนะ แต่เวลาหนูไปทำจริงๆ หนูไม่ต้องเขียน fact ละเอียดขนาดนี้นะครับ มันไม่มีใครสนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกรัมให้กลายเป็นโมลนะครับ โพแทสเซียมคาร์บอเนตนี่โจทย์น่ารักจังนี่ บอกมาแล้ว เอ็ม ดับเบิลยู คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะ สวยจัง เอ็ม ดับเบิลยู คือ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เค สอง ซี โอ สาม นี่คือกรัมโพแทสเซียมคาร์บอเนต หนึ่งร้อยสามสิบแปด กรัมโพแทสเซียมคาร์บอเนตก็คือ หนึ่ง โมลของโพแทสเซียมคาร์บอเนตพอดี เห็นไหมตอนนี้กรัมโพแทสเซียมคาร์บอเนตตัดกรัมโพแทสเซียมคาร์บอเนตได้โมลโพแทสเซียมคาร์บอเนต พอคุณได้โมลโพแทสเซียมคาร์บอเนตปั๊บคุณ cofactor เป็นโมลของโพแทสเซียมไอออน เพราะเราอยากได้โมลโพแทสเซียมไอออน แล้วมันยากตรงไหนนี่นะ มันยากตรงไหนนี่หนึ่งโมลของโพแทสเซียมคาร์บอเนตมีโพแทสเซียมไอออนอยู่สองตัว จริงๆกัน ถ้าเราทำจริงๆกันในห้องสอนนั้น ผมเชื่อว่านักเรียนผมไม่มีใคร cofactor ต่ออีกขั้นหนึ่งแน่นอนร้อยทั้งร้อยไม่มีใคร co ต่อแน่นอน มันโกงกันทุกคนแหละ โพแทสเซียมสองบวกเนี่ยครับนักเรียน ฮ่า เราจะไป cofactor เป็น <laughs> โพแทสเซียมคาร์บอเนตทำไมหนึ่งโมลของโพแทสเซียมคาร์บอเนตมีสองโมลของโพแทสเซียมไอออน เราก็ขี้โกงเขียนเป็นสองโมลโพแทสเซียมไอออนไปเลย ไม่เห็นเป็นไรคำตอบมันก็ออกมาเหมือนกัน ถูกไหม <laughs> แต่อันเนี้ย เฮ้ยมันออนไลน์ไง มันออนไลน์ก็กลัวว่าจะไม่เข้าใจกัน นะ ผมไม่รัดแล้วกัน เพราะนั้นผม cofactor อ่ะใหม่ให้ดูว่าหนึ่งโมลของโพแทสเซียมคาร์บอเนตใช่ไหมมันมีสองโมลของโพแทสเซียมไอออนนะ ถ้าอยู่ห้องสดนี่ผมเชื่อว่า เฉลยแบบนี้ <laughs> มันด่าผมตายเลย <laughs> ก็เลยนะโมลตัดโมลได้โพแทสเซียมไอออนมา อ่าแล้วทำไง คิดเลขครับ ทีนี้ก็คิดเลขนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแปดนี่ถ้าคูณสองเนี่ยมันได้ สองร้อย เจ็ดสิบหกใช่ไหมครับ มันได้สองร้อยเจ็ดสิบหกถ้าคูณสองนะ แต่ว่าอันนี้มันสามร้อยสี่สิบห้าจริงๆมัน สามจุดสี่ห้า แต่เดี๋ยวผมย้ายจุดเอา สองร้อยเจ็ดสิบหกนี่กับครึ่งหนึ่งของหนึ่งร้อยสามสิบแปดก็ประมาณตีว่าประมาณเจ็ดสิบก็กลายเป็นสามร้อยสี่สิบกว่าหน้าตรง เพราะนั้นผมคิดว่าอันนี้ผมโง่เลขครับผมโง่เลขผมก็จะประมาณค่าเอานะครับว่าอันนี้ตัดไก่นี้แต่ผมเชื่อว่าข้อสอบข้อเขียนมันมันเลขมันลงตัวนะเขาเขาควรจะเซตเลขมันลงอันนี้ตัดไก่นี้มันได้ สองจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสองถูกไหมครับ สองจุดห้า คูณ สิบกำลังลบสอง คูณ สอง เข้าไปก็เป็น ห้า คูณ สิบกำลังลบสอง ห้า คูณ สิบกำลังลบสองนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ตึบตึบโมลนี่คือโมลของโพแทสเซียมไอออนนะครับอย่าเพิ่งเกลียดเต้กันซะก่อนนะครับเต้คิดเลขช้าจริงๆนะครับเต้คิดเลขช้าจริงๆแต่ผมก็พยายามนะฝึกฝนทุกวันนะครับในอัดวิดีโอก็พยายามไม่ใช้เครื่องคิดเลขเลยนะครับพยายามเท่าที่จะทำได้แล้วก็ตัวต่อไปนะครับ ก็ไปหาโมลของโพแทสเซียมไอออนในสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรหนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ดี เอ็ม กำลังสามนี่คือสารละลายโพแทสเซียมคลอไรด์ cofactor หาโพแทสเซียมคลอไรด์ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลาร์แปลว่าถ้าเอาสารละลายมาหนึ่ง ดี เอ็ม กำลังสามมันจะมีโพแทสเซียมคลอไรด์ละลายอยู่ ศูนย์จุดหนึ่ง โมล นะนี่คือโมลของโพแทสเซียมคลอไรด์เห็นไหมนะ ดี เอ็ม ตัด ดี เอ็ม ได้โมลโพแทสเซียมคลอไรด์มาพอได้โมลโพแทสเซียมคลอไรด์เปลี่ยนเป็นโมลโพแทสเซียมไอออนจริงๆอ่ะมันไม่มีใครเปลี่ยนหรอกมึงไอ้เหี้ยเขาตอบแบบนี้ไปเลยเพราะแบบใครๆก็รู้ว่าแบบหนึ่งโมลของโพแทสเซียมไอคลอไรด์อ่ะมันก็คือหนึ่งโมลของโพแทสเซียมไอออนพอดีถูกไหมเพราะแบบหนึ่งตัวมันมีโพแทสเซียมหนึ่งตัวใช่ไหมล่ะเออแล้วก็เออ cofactor ไปนะ ศูนย์จุดหนึ่งห้า คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งห้า โมลของโพแทสเซียมไอออนนะครับแล้วก็เอาโพแทสเซียมไอออนที่ได้ตรงนี้กับตรงนี้มันเทผสมกันเอามาปลายเป็นโพแทสเซียมไอออนรวมตรงนี้นะครับไอ้นี้บวกไอ้นี้ก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ หกห้า นะครับหารด้วยปริมาตรสุดท้ายก็คือห้าร้อยมิลลิลิตรห้าร้อยมิลลิลิตรก็คือ ศูนย์จุดห้า ดี เอ็ม ศูนย์จุดห้า ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนะครับ ศูนย์จุดห้า ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองเป็นเศษส่วนซ้อนย้ายสองขึ้นไปคูณ <laughs> ทำท่าอะไรก็ไม่รู้ย้ายสองขึ้นไปคูณนะครับก็จะกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์หกห้า คูณสอง หกห้า คูณสองได้ ศูนย์จุดหนึ่งสาม ได้ ศูนย์จุดหนึ่งสาม โมลาร์เสร็จเรียบร้อยตอบได้เลยนะครับโจทย์ก็น่ารักดีเลขก็ลงตัวสวยๆนะครับเจอกันใหม่ข้อหน้าครับสวัสดีครับ